เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักล่าอย่างพรีเดเตอร์มาพร้อมกับอาวุธสุดไฮเทคที่สลับใช้ในการล่าโดยเฉพาะแต่ว่าต้องมาเจอกับชนเผ่าพื้นเมืองที่อาวุธของพวกเขาก็มีแค่ธนูหรือไม่ก็ขวานที่ทำขึ้นมาเองและวันนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Prey ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ เมื่อประมาณสามร้อยปีก่อนในสมัยนั้นมันก็ยังมีชนเผ่าพื้นเมืองของอเมริกาอยู่ในยุคนั้นชนเผ่าพื้นเมืองส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตส่วนมากไปกับการล่าสัตว์แล้วการล่าสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ชายส่วนผู้หญิงก็จะมีหน้าที่ทำกับข้าวหรือไม่ก็คอยหาพืชสมุนไพรและเด็กผู้หญิงคนนี้ก็มีชื่อว่านาลูอันที่จริงนาลูเธอชอบล่าสัตว์มากกว่ามานั่งเก็บสมุนไพรอยู่แบบนี้แล้วบางครั้งเธอก็เลยแอบไปฝึกใช้อาวุธสลับใช้ในการล่าสัตว์นาลูก็เลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งหมาตัวนี้ก็มีชื่อว่าซาลีตอนที่เธอกำลังฝึกอาวุธอยู่เธอก็เห็นว่าแถวนี้มีรอยเท้าของกวางนาลูก็เลยคิดจะไปล่ากวางตัวนี้พอเธอเจอกับกวางแล้วกำลังจะปาขวานไปใส่มันอยู่ๆมันก็มีเสียงดังขึ้นมาไอ้กวางตัวนี้ก็เลยหนีไปได้แต่ว่านาลูยังไม่ยอมหยุดแค่นี้เธอก็บอกให้หมาของเธอคอยไปไล่ต้อนกวางตัวนั้นเอาไว้ซาลีก็คอยวิ่งไล่ต้อนกวางเพื่อให้กวางวิ่งไปหานาลูแต่พอกวางวิ่งเข้าใกล้เธอก็ปาขวานพลาดอีกสุดท้ายกวางตัวนี้ก็หนีรอดไปได้แล้วอยู่เธอก็ได้ยินเสียงของซาลีร้องพอเดินไปดูหางของซาลีดันไปโดนกับดักเข้าเป็นกับดักของนายพรานที่มาวางเอาไว้แถวนั้นอันที่จริงนาลูถึงเธอจะล่าสัตว์ไม่ค่อยเก่งแต่เธอยังมีความรู้เรื่องอื่นๆอีกอย่างเช่นเรื่องสมุนไพรในการรักษาจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาอีกพอนาลูเดินไปดูเธอก็เห็นว่ามีอะไรบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้าแล้วแถมมันมีไฟด้วยนาลูเธอก็มีพี่ชายอยู่คนหนึ่งพี่ชายของเธอมีชื่อว่าทาเบซึ่งฝีมือในการล่าสัตว์ของทาเบถือว่าเก่งมากยิงนกนี่แทบไม่ต้องเล็งยังโดนเลยแล้วถ้าเอาความสามารถของพี่ชายมาเทียบกับเธอทักษะในการล่ามันก็ต่างกันมากแล้วพอนาลูกลับมาที่บ้านแม่ของเธอก็แนะนำว่าให้นาลูไปทำอย่างอื่นเถอะบางทีเรื่องการล่าสัตว์มันอาจจะไม่เหมาะกับนาลูก็ได้นาลูก็รู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งเพราะว่าทุกคนเลยในเผ่าที่เธออยู่ไม่มีใครเชื่อเลยว่าเธอจะล่าสัตว์ได้ระหว่างที่คุยกับแม่แม่ของนาลูก็ตำสมุนไพรอยู่แต่ว่าดอกทศยาสีส้มมันหมดแม่ก็เลยใช้ให้นาลูไปเก็บมาให้หน่อยและตอนนี้พรีเดเตอร์เขาก็ถูกส่งตัวมาให้ล่าบนโลกเพื่อเป็นการทดสอบฝีมือของตัวเองและระหว่างที่นาลูกำลังเก็บสมุนไพรอยู่เธอก็ได้ยินเสียงคนในเผ่ากำลังโวยวายกันใหญ่พอนาลูเดินไปถามเธอก็รู้ว่ามีคนในเผ่าคนหนึ่งถูกสิงโตเอาตัวไปพวกเขาก็เลยคิดจะไปช่วยแล้วก็จะไปล่าสิงโตตัวนั้นด้วยแล้วตอนที่ทุกคนกำลังเดินทางกันอยู่พวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆตอนแรกก็คิดว่าเป็นสิงโตแต่ว่านาลูแอบตามมาที่นี่ด้วยคนอื่นในเผ่าก็พูดประมาณว่าให้นาลูเดี๋ยวรีบกลับไปซะเถอะอยู่ที่นี่ไปก็เกะกะเปล่าๆพวกเราไปล่าสิงโตแค่แป๊บเดียวยังไม่ต้องการแม่ครัวหรอกแต่ว่าพี่ชายของเธอก็บอกว่าให้น้องของเขาเนี่ยไปด้วยเถอะนาลูตามรอยสัตว์ได้เก่งแล้วก็ยังมีความรู้เรื่องสมุนไพรด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนเรายังไม่ตายนาลูอาจจะช่วยเขาได้ส่วนทางพรีเดเตอร์ที่ลงมาบนโลกเวลาที่มันเจออะไรก็ตามที่เป็นตัวอันตรายพรีเดเตอร์ก็จะลงมือฆ่าทันทีงูตัวนี้เองก็ไม่รอดส่วนทางด้านนาลูพวกเธอก็รีบออกตามหาสิงโต ระหว่างทางก็เจอเบาะแสอยู่เรื่อยๆทั้งขี้ของสิงโตแล้วก็รอยเลือดที่อยู่บนใบไม้แล้วพอเดินต่อมาเรื่อยๆพวกเขาก็เจอกับเพื่อนแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็โดนสิงโตโจมตีจนเกือบตายโชคดีที่ยังหายใจอยู่ทุกคนก็เลยรีบจะพาเขากลับไปที่หมู่บ้านพวกของทาเบก็ช่วยกันทำเตียงขึ้นมาส่วนนาลูเธอก็ใช้สมุนไพรที่เอามาด้วยเอามารักษาให้กับผู้ชายคนนี้จากนั้นเธอก็ให้ผู้ชายคนนี้กินดอกทอสซียาเพื่อทำให้เลือดมันหมุนเวียนช้าลงเลือดจะได้ไม่ไหลออกมากแต่ว่าถ้าให้มากไปแทนที่มันจะช่วยชีวิตก็จะทำให้ตายแทนและผลข้างเคียงจากการกินสมุนไพรชนิดนี้ร่างกายของคนที่กินสมุนไพรก็จะเย็นลงพอรักษาเบื้องต้นเสร็จทุกคนก็จะพาคนเจ็บกลับไปที่หมู่บ้านก่อนแล้วส่วนทาเบก่อนจะกลับไปที่หมู่บ้านเขาก็คิดจะจัดการกับสิงโตก่อนนาลูบอกว่ามันไม่ได้มีแค่สิงโตมันต้องมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้นลองคิดดูว่าทำไมสิงโตถึงยังไม่ฆ่าผู้ชายคนนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้สิงโตกลัวจนต้องหนีออกมานาลูก็พยายามเตือนทุกคนแต่ว่าไม่มีใครฟังเธอเลยสุดท้ายทาเบเขาคิดจะไปจัดการกับสิงโตอยู่ดีและเขาก็บอกให้น้องสาวของเขากลับไปที่เผ่าดีกว่าจากนั้นนาลูกับคนอื่นเธอก็เลยต้องเดินกลับหมู่บ้านมาเรื่อยๆระหว่างทางเธอก็เจออะไรแปลกๆแล้วพอเข้าไปดูใกล้ๆมันก็เป็นตัวของงูที่โดนถลกหนังออกมาแล้วแถมตรงนั้นมันยังมีรอยเท้าที่ใหญ่มากอยู่ด้วยดูยังไงก็ไม่ใช่ของหมีหรือว่าของสิงโตแน่นอนต้องเป็นตัวอะไรที่อันตรายกว่านั้นนารูก็เลยอยากจะย้อนกลับไปเตือนพี่ชายก่อนส่วนคนอื่นก็ให้พาคนเจ็บกลับไปที่หมู่บ้านแล้วพอเธอเดินกลับมาหาทาเบทาเบก็บอกให้นารูดับไฟซะไฟมันจะทำให้สิงโตหนีไปเดี๋ยวเราก็ล่ามันไม่ได้หรอกตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของมันทาเบก็ถามว่าแล้วนี่กลับมาทำไมเนี่ยเธอจะมาเตือนเรื่องที่เธอเจออะไรบางอย่างรอยเท้าของสัตว์ตัวนี้มันใหญ่มากก็เลยจะมาบอกให้ทาเบระวังตัวเอาไว้ซึ่งแน่นอนไอ้ตัวนี้มันต้องไม่ใช่หมีเออเรื่องนั้นช่างมันเถอะตอนนี้เรามาล่าสิงโตกันก่อนทั้งสามคนก็ยังไม่เจอตัวสิงโตเลยไม่รู้ว่ามันไปแอบอยู่ตรงไหนนารูก็แนะนำว่าให้หาเหยื่อมาล่อมันดีกว่าจากนั้นเราก็ไปปีนอยู่บนต้นไม้แล้วค่อยหาทางจัดการมันทาเบก็เห็นด้วยแล้วนี่ก็จะเป็นการล่าครั้งแรกของนาลูทาเบบอกว่าถ้าเขาเจอสิงโตเดี๋ยวเขาจะล่อมาให้จากนั้นก็จะให้นาลูจัดการพอวางเหยื่อเสร็จนาลูก็ปีนขึ้นไปรอบนต้นไม้ระหว่างที่รอผู้ชายคนหนึ่งจากเผ่ามันก็คอยพูดดูถูกนาลูอยู่ตลอดเพราะเขาเองก็คิดว่าตัวนาลูเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะล่าสิงโตหรอกสุดท้ายพอเจอของจริงก็ต้องกลัวจนวิ่งหนีอยู่ดีและระหว่างที่กำลังแพร่มอยู่เขาก็โดนสิงโตฆ่าไปแดกเลยก่อนคนแรกเป็นไงละมึงพูดมากดีนักจากนั้นสิงโตมันก็พยายามปีนขึ้นมาบนต้นไม้และระหว่างที่นาลูกำลังจะโดนสิงโตแดกเธอก็หันไปเห็นลูกไฟบางอย่างที่อยู่ในป่าสิงโตมันก็เลยพุ่งเข้ามาหานาลูแล้วเธอก็ตกจากต้นไม้จนสลบไปพอฟื้นมาอีกทีนึงเธอก็อยู่ที่หมู่บ้านละแม่ของนาลูบอกว่าพี่ของเธอเนี่ยเป็นคนแบกมาที่นี่เองแล้วตอนนี้เขากำลังล่าสิงโตอยู่พอทาเบกลับมาที่หมู่บ้านเขาก็เป็นคนที่จัดการกับสิงโตได้ทาเบก็เลยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของหมู่บ้านคนอื่นก็เข้ามาร่วมยินดีด้วยส่วนนาลูเธอก็เซ็งที่การล่าครั้งนี้ของเธอก็พลาดอีกเหมือนเดิมไม่ได้ไปช่วยพี่ชายแล้วแถมยังเป็นตัวถ่วงอีกแต่ถึงนาลูจะล่าสิงโตไม่ได้เธอก็คิดจะล่าตัวที่มันใหญ่กว่าแล้วก็ที่มันโหดกว่าสิงโต เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเห็นลูกไฟอะไรบางอย่างอยู่ในป่ามันต้องเป็นฝีมือของไอ้ตัวนั้นแน่นอนทาเบก็บอกให้นารูพอเถอะนี่ยังไม่เข็ดอีกหรือไงเมื่อกี้ก็เกือบตายไปแล้วทีหนึ่งยังคิดจะไปล่าอีกเหรอพอตอนเช้าผู้หญิงของชนเผ่านี้ก็ต้องออกไปหาสมุนไพรเหมือนเดิมแต่ว่านารูเบื่อละวันๆแม่งเก็บแต่ผักเธอก็เลยคิดจะออกไปล่าไอ้ตัวที่มันอยู่ในป่าแล้วแถมในเผ่าก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลยสักคนว่ามันมีอะไรสักตัวหนึ่งที่โหดกว่าสิงโตเธอก็เลยคิดจะล่าไอ้ตัวนั้นแล้วก็กลับมาที่เผ่าเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอเองก็ล่าได้จากนั้นนารูก็ออกเดินทางไปกับซาลีพอเธอเดินทางมาเรื่อยๆเธอก็เจอกับรอยเท้าของสัตว์ประหลาดที่เธอกำลังตามหาอยู่เพราะว่าตัวพรีเดเตอร์เองตอนนี้มันก็อยู่แถวๆนี้พอดีแล้วมันก็กำลังล่าทุกตัวตัวที่มันคิดว่าจะเป็นอันตรายแล้วหมาป่าตัวนี้ก็กำลังโดนล่าเหมือนกันส่วนทางด้านนารูพอเธอออกเดินทางมาได้สักพักหนึ่งเธอก็พยายามหาอาหารแต่ไม่ว่าเธอจะขว้างขวานแม่นขนาดไหนสุดท้ายเธอก็ยังช้าไปอยู่ดีพอเธอขว้างทีหนึ่งแล้วถ้าเกิดมันไม่โดนเธอก็ต้องรีบวิ่งไปเก็บพอจะขว้างอีกรอบกระต่ายก็หนีไปหมดเธอก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แดกข้าวแน่นารูก็เลยทำเชือกขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วก็เอามาติดกับขวานพอลองฝึกใช้ดูมันก็ทำให้เธอปาขวานได้ต่อเนื่องมากขึ้นทีนี้ก็ได้กินข้าวสักทีพอตอนเช้าเธอก็ออกเดินทางตามหาตัวประหลาดต่อส่วนทางด้านพรีเดเตอร์เวลาที่มันล่าตัวอะไรมาได้มันก็จะทำให้เหลือแต่กะโหลกแล้วก็เอามาเก็บไว้จากนั้นก็ออกล่าต่อนารูที่ออกเดินทางมาสักพักหนึ่งเธอก็เจอกับฝูงควายที่โดนถลกหนังทั้งฝูงตอนแรกนารูก็เข้าใจว่าหรือไม่บางทีอาจจะเป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่ว่าแถวๆซากศพของควายมันมีซิก้าตกอยู่แสดงว่าแถวนี้มันยังมีคนอื่นอยู่ด้วยพอเดินมาได้สักพักหนึ่งนารูก็เจอกับร่องรอยแปลกๆแล้วพอจะเดินไปดูก็ดันซวยโดนโคลนดูดอีกส่วนทางด้านพรีเดเตอร์เขาก็เจอกับกองซากควายพวกนี้เหมือนกันแล้วก็เห็นว่ามีใครบางคนมาล่าสัตว์พวกนี้ก่อนเขาส่วนทางด้านนารูเธอก็ยังขึ้นมาจากโคลนดูดไม่ได้เลยนารูก็พยายามปาขวานไปที่กิ่งไม้แล้วตอนนี้ตัวของเธอก็โดนดูดลงไปเรื่อยๆสุดท้ายเธอก็ปาขวานจนติดกับกิ่งไม้แล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมาได้เกือบตายแบบโง่ๆละพอเดินทางมาได้อีกนิดนึงเธอก็เจอกับหมีที่กำลังกินกวางอยู่นารูเธอก็คิดจะล่าหมีตัวนี้พอจะใช้ธนูยิงสายมันก็ดันหลุดอีกทำให้หมีรู้ตัวแล้วก็จะวิ่งเข้ามาโจมตีเธอส่วนหมาแทนที่จะอยู่เงียบๆแม่งก็คอยเห่าเรียกอีกซาลีก็วิ่งล่อหมีไปอีกทางหนึ่งพอนารูเตรียมคันธนูเสร็จเธอก็กะจะมายิงหมีพอซาลีวิ่งกลับมาหมีก็วิ่งตามมาด้วยพอจะยิงธนูใส่หมีก็ยิงไม่โดนเธอก็เลยวิ่งไปแอบแทนหมีก็ยังไล่ตามเธอมาอีกแต่อยู่ๆหมีตัวนี้ก็หยุดโจมตีเธอมันไปโจมตีอย่างอื่นแทนนารูก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวที่หมีโจมตีเนี่ยมันคือตัวอะไรเห็นเป็นแค่ตัวเงาๆแล้วตอนแรกเธอก็นึกว่าหมีจะฆ่าตัวนี้ได้สำเร็จแต่ว่าพรีเดเตอร์มันก็ยังไม่ตายแล้วพอหมีจะเข้ามาฆ่าพรีเดเตอร์หมีตัวนี้ก็โดนสวนจนสลบนารูที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไอ้ตัวนี้แม่งโหดกว่าหมีอีกเธอก็เลยรีบหนีก่อนแล้วพอว่ายน้ำมาตามแม่น้ำเรื่อยๆพรีเดเตอร์มันไม่น่าจะตามเธอมาแล้วแหละพอเธอเดินขึ้นฝั่งมาก็เห็นว่าคนในเผ่าเนี่ยมาตามเธอกลับบ้านเพราะว่าทาเบพี่ชายของนารูส่งพวกเขามา ส่วนทาเบก็ตามหานารูเหมือนกันแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแต่ว่าตอนนี้นารูยังไม่คิดจะกลับไปที่หมู่บ้านเธอยังคิดเหมือนเดิมว่าจะไปล่าไอ้ตัวนั้นต่อเธอก็เล่าเรื่องที่เธอเจอปีศาจให้คนในเผ่าฟังแต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อเหมือนเดิมมันจะมีตัวอะไรที่ตัวใหญ่กว่าหมีอีกเหรอทุกคนก็พยายามพานารูกลับไปที่หมู่บ้านเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ยอมสุดท้ายก็เลยต้องต่อยกันจากนั้นเธอก็ถูกจับมัดเอาไว้แล้วพอกำลังจะพานารูไปที่หมู่บ้านพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแต่ว่ามันก็เป็นแค่ตัวพอซัมทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นมีตัวอะไรเลยแถวนี้มันก็มีแค่สัตว์ป่าแค่นั้นแหละแล้วพอเขาจะไปเก็บตัวพอซัมมันก็มีอะไรบางอย่างเล็งมาที่เขาสุดท้ายผู้ชายคนนี้เขาก็โดนพรีเดเตอร์จัดการทุกคนก็พยายามหาแม่งตัวอะไรวะพยายามมองยังไงก็มองไม่เห็นแล้วอยู่ๆไอ้ตัวนี้มันก็มาดึงลูกศรออกคนในเผ่าก็เลยลองยิงธนูดูโดนด้วยทุกคนก็เลยได้เห็นพรีเดเตอร์เป็นครั้งแรกแต่ว่าแทนที่จะหนีกันพวกเขาก็คิดจะสู้กับพรีเดเตอร์ทุกคนก็โดนพรีเดเตอร์จัดการไปทีละคนนารูก็พยายามแกะเชือกเธอก็พยายามมองหาอาวุธของเธอแล้วพอนารูแกะเชือกมาได้คนในเผ่าก็โดนพรีเดเตอร์จัดการหมดเอาไงดีสู้ต่อตายแน่นอนนารูก็เลยวิ่งหนีมาก่อนพอวิ่งหนีมาเรื่อยๆก็เจอกับคนในเผ่าอีกคนหนึ่งเขาก็บอกให้ดักรอมันอยู่ตรงนี้ก่อนรอให้มันเดินออกมาเธอก็เห็นว่าแสงเลเซอร์เล็งมาที่หัวคนในเผ่าของเธอโชคดีที่เธอช่วยไว้ได้ทันทีนี้ทั้งคู่ก็เลยพากันวิ่งหนีแต่พรีเดเตอร์มันก็วิ่งเร็วเหลือเกินตอนนี้ก็เลยเหลือแค่นารูคนเดียวพอเธอวิ่งเข้าไปในป่าดันวิ่งไปเหยียบกับดักอีกแล้วพอพรีเดเตอร์ตามมามันก็ไม่ได้ฆ่านารูอยู่ๆมันก็ปล่อยเธอไปแล้วกับดักที่วางเอาไว้มันก็เป็นฝีมือของพวกนายพรานพวกนี้เธอก็เลยโดนจับไปไว้ที่ค่ายของนายพรานหมาของเธอเองก็โดนจับมาเหมือนกันแล้วเธอก็รู้แล้วว่าไอ้คนพวกนี้แหละที่เป็นพวกที่ล่าควายฝูงนั้นเพราะว่าไอ้คนนี้มันสูบซิก้าด้วยมันต้องเป็นฝีมือของไอ้คนนี้แน่ๆจากนั้นมันก็มีกลุ่มของนายพรานคนหนึ่งเดินมาคุยกับนารูเพราะว่าเขาเองก็พูดได้หลายภาษารวมถึงภาษาของนารูด้วยอันที่จริงกลุ่มเขาพยายามตามล่าสัตว์ตัวหนึ่งซึ่งก็คือพรีเดเตอร์ไอ้ตัวพรีเดเตอร์เองมันพยายามตามล่าสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดและส่วนพวกเราก็พยายามล่ามันอีกทีหนึ่งและระหว่างที่นารูกำลังคุยกับล่ามอยู่ไอ้หัวหน้านายพรานมันก็หงุดหงิดที่นารูไม่ยอมให้ข้อมูลสักทีมันก็เลยพาตัวผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วคนที่มันพามาก็คือทาเบพี่ชายของนารูเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จับตัวทาเบได้เหมือนกันแล้วนายพรานมันก็ใช้มีดกรีดตัวทาเบจากนั้นพวกมันก็เอาทั้งสองคนไปเป็นเหยื่อล่อส่วนพวกนายพรานที่เหลือพวกเขาก็คอยซุ่มดูพรีเดเตอร์รอให้พรีเดเตอร์ออกมามึงก็เอาแต่ส่องกล้องดูอยู่นั่นแหละเพื่อนตายห่าหมดแล้วนะกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็เห็นมาวิ่งไปนู่นแล้วนารูกับทาเบทั้งสองคนก็รู้แล้วว่าไอ้ตัวที่เธอเห็นมันกำลังมาที่นี่ทาเบก็ถามว่านี่คิดอะไรออกมั่งไหมเนี่ยมันกำลังเดินมาแล้วนะนารูคิดว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ทำอะไรพวกเราหรอกเพราะว่าการล่าของมันไม่ได้ล่าแบบนั้นเพราะว่าตอนที่เธอโดนกับดักไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรเธอ มันจะล่าเฉพาะตัวที่คิดจะสู้กับมันแค่นั้นเพราะมันคิดว่าตัวของนารูไม่ได้เป็นภัยอย่าว่าแต่ตัวพรีเดเตอร์คิดเลยคนในหมู่บ้านเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันทาเบก็เลยพูดปลอบใจว่ารู้ไหมว่าเขาฆ่าสิงโตตัวนั้นได้ยังไงเพราะว่าเขาใช้แผนของนารูไงซึ่งอันที่จริงคนที่จะจัดการกับสิงโตตัวนั้นได้มันต้องเป็นนารูด้วยซ้ำส่วนไอตัวที่กำลังเดินมาที่นี่ถ้าเลือดมันออกได้มันก็น่าจะฆ่าตายได้เหมือนกันพอพรีเดเตอร์เดินมาเรื่อยๆมันก็ดันเดินไปเหยียบกับดักจากนั้นพวกนายพรานที่ซุ่มอยู่ทุกคนก็รีบแห่กันออกมาแล้วก็รีบใช้ตะข่ายจับตัวพรีเดเตอร์เอาไว้ซึ่งแน่นอนของแค่นี้มันทำอะไรพรีเดเตอร์ไม่ได้อยู่แล้วนายพรานพวกนี้ก็โดนเก็บไปทีละคนปืนก็ทำอะไรพรีเดเตอร์ไม่ได้และด้วยความที่ปืนเมื่อสามร้อยปีมันยิงได้ทีละนัดพี่แกก็กางโล่มาไอ้พวกนี้ก็ยังยิงใส่โล่เขาอีกพวกนายพรานก็ยังโดนฆ่าตายกันเรื่อยๆตอนนี้นารูกับทาเบก็พยายามหาทางหนีเธอก็เห็นว่าข้างๆมีกับดักซ่อนอยู่นารูก็บอกให้ทาเบย่อตัวลงแล้วก็ให้เอามือไปใกล้ๆกับกับดักทาเบก็ถามน้องว่านี่คิดจะทำอะไรเนี่ยพี่จำตอนที่เรายังเด็กได้ไหมตอนนั้นเราอยู่ที่แม่น้ำแล้วน้ำมันก็ขึ้นเร็วมากตอนนั้นมันก็มีตัววีเวอร์อยู่ตัวหนึ่งขาของมันติดอยู่ที่ซอกหินไอตัววีเวอร์ตัวนั้นมันก็รู้ตัวเองว่าตัวมันกำลังจะจมน้ำตายมันก็เลยตัดสินใจกัดขาตัวเองให้ขาดแล้วมันก็รอดมาได้ทาเบก็บอกให้ใจเย็นก่อนอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนารูก็ใช้ก้อนหินแล้วก็โยนใส่กับดักเชือกมันก็เลยขาดเธอก็บอกว่าอย่าลืมดิพวกเราไม่ใช่ตัววีเวอร์เราฉลาดกว่านั้นส่วนทางด้านพรีเดเตอร์เขาก็เห็นว่าคนที่มาล่าเยอะเหลือเกินพรีเดเตอร์ก็คิดจะทำอะไรบางอย่างจากนั้นมันก็วิ่งหนีนารูกับทาเบเองก็เห็นทั้งสองคนก็เลยคุยกันว่านารูเนี่ยจะกลับไปช่วยหมาส่วนทาเบเขาจะกลับไปเอาม้าแล้วก็รีบหนีออกจากที่นี่เถอะขนาดไอตัวสัตว์ประหลาดเมื่อกี้มันยังวิ่งหนีเลยมันต้องมีอะไรแน่ๆพวกนายพรานเองก็งงทำไมอยู่ๆไอตัวนี้ถึงวิ่งหนีพวกเขาไปแล้วพอหันไปดูมันก็ทิ้งอะไรไว้ด้วยพวกเขาก็คุยกันว่าเอาไงดีไอตัวนี้มันบินได้ด้วยนะหนีกันดีไหมแต่พอจะหนีก็หนีไม่ทันละเพราะว่าของพวกนี้มันคือระเบิดส่วนนารูก็เดินกลับไปที่ค่ายของนายพรานเธอก็เห็นว่าที่นี่มีคนเฝ้าอยู่แค่ไม่กี่คนแล้วก็เห็นว่าพวกมันกำลังจะฆ่าซาลีนารูก็เลยรีบเข้าไปช่วยนายพรานพวกนี้ก็ถูกเธอจัดการทีละคนแค่เด็กผู้หญิงคนเดียวผู้ชายห้าคนยังเอาไม่ลงจากนั้นเธอก็ปล่อยให้หมากลับบ้านส่วนทางด้านพรีเดเตอร์มันก็กำลังรักษาตัวเองอยู่นารูเองก็เหมือนกันเธอก็ได้แผลจากการต่อสู้แล้วก็กำลังใช้สมุนไพรรักษาตัวเองแล้วจากที่พวกนายพรานสู้กับพรีเดเตอร์มันก็มีคนรอดมาคนหนึ่งซึ่งคนนี้ก็คือล่ามแปลภาษาเขาก็บอกให้นารูเนี่ยช่วยเขาด้วยเพราะเห็นว่านารูมียารักษาอยู่และถ้ายอมช่วยเขาเขาจะยอมสอนนารูใช้ปืนกระบอกนี้นารูก็เลยยอมช่วยแล้วที่ขาข้างที่ขาดของผู้ชายคนนี้มันก็เป็นเพราะอุปกรณ์ของพรีเดเตอร์ที่มันตัดขาเขานารูก็เลยเก็บอุปกรณ์ชิ้นนี้เอาไว้และระหว่างที่เธอกำลังรักษาผู้ชายคนนี้เขาก็บอกวิธีใช้ปืนจากนั้นนารูเธอก็ให้ผู้ชายคนนี้กินดอกทศยา มันจะทำให้ร่างกายเย็นลง แล้วหัวใจก็จะเต้นช้าลงด้วย ซึ่งมันจะส่งผลให้เลือดไหลช้าลง และระหว่างที่กำลังรักษา เธอก็ได้ยินเสียงของพรีเดเตอร์ นารูก็เลยรีบวิ่งไปแอบ ส่วนผู้ชายคนนี้มันก็แกล้งตาย จากมุมมองของพรีเดเตอร์เขาก็เห็นว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ตายหมด นารูก็สังเกตเห็นเหมือนกัน ว่าทำไมพรีเดเตอร์ถึงไม่ฆ่าผู้ชายคนนี้ หรือว่ามันมองไม่เห็นเขา แต่พอพรีเดเตอร์จะเดิน แม่งก็ดันไปเดินเหยียบขาเขาอีก พอผู้ชายคนนี้ร้องก็เลยตาย จากนั้นพรีเดเตอร์ก็ได้ยินเสียงหมาเห่า พอมันคิดจะฆ่าซาลี ทาเบก็เข้ามาตีหัวของพรีเดเตอร์จนหมวกของมันกระเด็น มันก็เลยทำให้นารูรู้ว่าไออุปกรณ์ที่พรีเดเตอร์ใช้ ไม่ว่าจะยิงไปทางไหนก็ตาม สุดท้ายมันจะไปปักตามที่จุดเลเซอร์เล็งเอาไว้ ทาเบก็โดนยิงด้วยธนูอันนี้เหมือนกัน แต่ก็ยิงไม่โดนเพราะว่าลูกธนูมันเลี้ยวไปตามจุดที่เลเซอร์ชี้เป้า พอนารูจะใช้ปืน ปืนก็ยิงไม่ออกอีก แต่พรีเดเตอร์ก็เลยเสียจังหวะทำให้ทาเบโจมตีโดนพรีเดเตอร์ และเขาก็ใช้ลูกธนูยิงพรีเดเตอร์ พอยิงเสร็จก็ดึงออกแล้วก็เอามายิงใหม่ จนพรีเดเตอร์ต้องใช้โหมดล่องหน ทาเบก็บอกให้นารูรีบหนี เพราะไอ้ตัวนี้มันคิดว่าเขากำลังเป็นภัย จากนั้นทาเบก็ถูกพรีเดเตอร์จัดการ แต่ว่าเขาก็พยายามถ่วงเวลาให้นารูวิ่งหนีไป พอพรีเดเตอร์หันมาอีกที นารูก็หายไปละ ตอนนี้นารูก็มาอยู่ที่ริมแม่น้ำ แล้วเธอก็เห็นว่าไอ้หัวหน้านายพรานเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แล้วแถมอุปกรณ์ของพรีเดเตอร์ที่เธอเก็บมาได้ เหมือนว่าไอ้ชิ้นนี้มันยังใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นหลายคนคงคิดว่าไอ้นี่ต้องตายด้วยอาวุธของพรีเดเตอร์แน่นอน นารูก็เลยหยิบหินมาฟาดนายพรานจนสลบ แล้วพอนายพรานคนนี้ตื่นมาอีกทีหนึ่งขาของเขาก็ขาดไปแล้ว ส่วนนารูเธอก็นั่งอยู่ใกล้ๆ พอนายพรานคนนี้เห็นว่าแถวนั้นมีปืนอยู่ เขาก็รีบคลานไปหยิบปืน เธอก็บอกว่าเพราะว่าเอ็งเนี่ยทำให้พี่ของเธอเลือดไหล คราวนี้ก็ได้เวลาที่แกต้องเลือดไหลบ้าง แถมทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดว่าเธอไม่ใช่นักล่า แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าเธอเป็นภัย แต่ว่าก็นั่นแหละ มันเลยทำให้เธอเป็นตัวอันตราย เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ตัวว่าเธอกำลังจะมาฆ่า แม้แต่พรีเดเตอร์เองมันก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน พรีเดเตอร์ก็จับความร้อนของนารูไม่ได้ แล้วมันก็เดินผ่านนารูไปเลย ส่วนนายพรานคนนี้ก็เป็นแค่เหยื่อล่อ เธอก็เลยใช้ปืนยิงหัวพรีเดเตอร์จนหน้ากากมันหลุดออกมา จากนั้นก็รีบหยิบหน้ากากแล้วก็รีบวิ่งหนี ทีนี้ทำพรีเดเตอร์ของขึ้นเลย แม่งเอ้ยใครยิงกูวะ แล้วพอนารูวิ่งหนีมา เธอก็แอบเตรียมกับดักเอาไว้ จากนั้นก็เอาหน้ากากของพรีเดเตอร์ที่ได้มา เอามาวางไว้บนซอกหิน พรีเดเตอร์มันก็ตามรอยเลือดมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับขาของนายพรานที่ถูกตัดก่อนหน้านี้ ส่วนนารูก็แอบอยู่บนต้นไม้ แล้วพอได้จังหวะ เธอก็กระโดดลงไปฟันกับพรีเดเตอร์ แต่ว่าก็โดนจับเหวี่ยงออกมา ซาลีก็คอยมาช่วยสู้ด้วย จากนั้นนารูก็วิ่งหนี เธอก็วิ่งล่อให้พรีเดเตอร์ไปโดนกับดักที่เธอวางเอาไว้บนต้นไม้ กูเป็นพรีเดเตอร์นี่เซ็งนะเนี่ย ไอเหี้ยไปตรงไหนก็โดน จากนั้นเธอก็ล่อให้พรีเดเตอร์ตามมาอีก แล้วก็ล่อให้มันใช้อาวุธ สุดท้ายพรีเดเตอร์ก็ตัดแขนตัวเองขาด มันก็เลยเหลือแค่แขนข้างเดียวเอาไว้สู้ นารูก็เห็นว่าแถวนี้มีโคลนดูดที่เธอเคยจมเกือบตายอยู่ เธอก็เลยคิดจะล่อพรีเดเตอร์ไปตรงนั้น แต่ว่าก็โดนพรีเดเตอร์จับเอาไว้ได้ แล้วถ้ามันกางโล่มา คอของเธอขาดแน่นอน นารูก็เลยเด้งตัวเข้าไปอยู่ในซอกหิน คอก็เลยยังไม่ขาด แรงของพรีเดเตอร์มันก็เยอะมาก มันก็พยายามดันโล่มาตัดคอของนารู ระหว่างดันแม่งก็แหกปากไปด้วย นารูก็เลยหักเขี้ยวของพรีเดเตอร์แล้วก็เอามาแทงตัวมันเอง พอเธอดิ้นหลุดออกมาได้ ก็เห็นว่าซาลีคาบขวานของเธออยู่ เธอก็เลยบอกให้ซาลีวิ่งเอาขวานมาให้ พอซาลีวิ่งมา เธอก็คว้าขวานมาฟันขาพรีเดเตอร์ จากนั้นก็เอาเชือกมาพันคอ แล้วก็รีบดึงพรีเดเตอร์ไปจุดที่โคลนดูด แน่นอนแค่โคลนดูดแค่นี้พรีเดเตอร์มันยังไม่ตาย แล้วพอมันขึ้นมาได้ นารูก็นั่งล่อให้พรีเดเตอร์ใช้ปืนยิงใส่เธอ พอพรีเดเตอร์จะใช้ปืนยิง เลเซอร์จากหน้ากากของมันก็จะทำงาน และจุดที่นารูวางหน้ากากเอาไว้ เลเซอร์มันก็เล็งเข้าหัวของพรีเดเตอร์พอดี พอพรีเดเตอร์ยิงปืน ลูกศรมันก็เลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับมาโดนหัวมันเอง และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอล่าได้สำเร็จ พอนารูกลับมาที่เผ่า เธอก็กลับมาพร้อมหัวของพรีเดเตอร์ และเธอก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าเผ่า เรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ